มาครับ เดี๋ยวเช้านี้เรา มาถ่ายก่อนสักหนึ่งคลิปนะครับ นี่นะครับ วิธีการควั่นท่อนะครับ ควั่นท่อยังไงให้เป็นอย่างนี้นะครับ โดยใช้ตัว กรรไกรตัดท่อนี้นะครับ เราไปดูเลยนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกเราเอาวางท่อนะครับ เราจะเอา องศากว้างยาวเท่าไหร่นะครับ องศาเฉียงมากเฉียงน้อยเท่าไหร่ แต่นิ้วครับปลายนิ้วให้อยู่ตรงนี้นะครับ ปลายนิ้วให้อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับประคองแล้วเราจะเอาองศากว้าง องศาเอียงแค่ไหนเราก็จับนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บีบเข้าไป กดนะครับ นี่นะครับ แล้วเราเอานิ้วปลายนิ้วนี่ประคองไว้นะครับ แล้วก็เราพยายามรักษาองศาตรงนี้ไว้นะครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนนะครับ เอามือนี้หมุน นี่นะครับ เราจะเอาลอนมากลอนน้อยอยู่ที่จังหวะองศาตรงนี้เรานะครับ ระหว่างมีดนะครับ เอียงแค่ไหนนะครับ กล้องซูมเข้ามาใกล้ๆเลยก็ได้นะครับ ดูตรงไปนี้ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมถ้าเราองศาเราเพี้ยนเห็นไหมครับลอนก็จะเพี้ยนไปด้วยนะครับ เราพยายามประคององศาให้เท่ากันนะครับจะเอาลอนแคบแล้วก็เอวองศาออกหน่อยนะครับ ประมาณ นี้ก็ได้ลอนสวยๆแล้วนะครับนี่โค้งสวยๆเราจะไปดูท่อเหลืองบ้างนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ครับมาจับองศา เอาอย่าลืมปลายนิ้วตรงนี้นะครับ เทคนิคของผมจะเอาปลายนิ้วประคองครับ ประคองเพื่อดันองศาครับ แล้วก็จิกเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ นี่นะ นี่นะครับ แต่เราต้องรักษาองศาระหว่างท่อให้ดีนะครับ ไม่งั้นมันจะ ไม่สวยนะครับ ระหว่างลอนไม่เท่ากันก็จะไม่สวยนะครับ ลอนจะกว้างจะแคบ ลอนจะกว้างจะแคบอยู่ที่มือเรานะครับ แล้วก็จะเท่าไม่เท่าอยู่ที่มือองศามือนะครับ นี่ครับ ก็ได้แล้วนะครับ องศาอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะ อย่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ มันเป็นแนวทางนะครับ สำหรับช่างไฟมือใหม่นะครับ หรือว่า ใครจะเริ่มหัดใช้นะครับ ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ร้านทีอาร์ การไฟฟ้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ